สวัสดีค่ะทุกๆคนมาดูไพ่เล่าเรื่องวันนี้กันนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่หมอจะเดินทางไปที่คอนโดตากอากาศที่ชะอำนะคะ ก็เดี๋ยวแม่หมอทำคลิปเลย แล้วก็เดี๋ยวจะลองอัพดูแม่หมอไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมวันสองวันนี้แม่หมอถึงอัพเป็นคลิปไพ่เล่าเรื่องวิดีโอคลิปเนี่ยค่ะ ไม่สามารถอัพโดยตรงในหน้าเพจได้เลยทำจนโมโหอะทำจนนับไม่รอบเขาเรียกว่าอะไรอะนับไม่ถ้วนครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วไม่ใช่ในเวลาเดียวกันด้วย มันก็เลยยังคาราคาซังอยู่สำหรับคลิปของเมื่อวันซืนนะคะ แต่ว่า ใดๆก็ตามน่ะแม่หมอมีคลิปให้ทุกวันอยู่แล้วยกเว้นเมื่อวานที่น้องหมาของแม่หมอเขาขาหักใช่ไหม มันเลยไม่ได้ทำในส่วนของเมื่อวาน แต่ว่า ใดๆก็ตามถ้าในเพจแม่หมออัพไม่ได้จริงๆแม่หมอไม่ได้ทิ้งในช่องทางเพจนะคะ แม่หมอจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ด้วยเป็นลิงก์จาก YouTube อะค่ะไว้ที่หน้าเพจอีกทีเพื่อนๆอาจจะต้องกดจาก เขาเรียกว่าอะไรกดมาที่หน้าเพจแม่หมอก่อนนะ ค่ะไปค่ะเดี๋ยวเราดูไพ่เล่าเรื่องกันค่ะว่าวันนี้จะเป็นเรื่องราวของใครนะคะแม่หมอยังคงใช้สำรับของซิมบาโลน ใช้สำรับนี้ นกฟินิกซ์เนี่ยค่ะเหมือนเดิมนะคะเปลี่ยนบ้าง คนที่คุณกำลังนึกถึงอ่ะเนี่ยมันเป็นเหมือนนกหงส์หรือนกฟินิกซ์เนี่ยแหละนะเพราะว่าจริงๆสำรับเนี้ยซิมบาโลนมันว่าด้วยเรื่องของนกฟินิกซ์ก็ นกฟินิกซ์มันเป็นนกที่ตายแล้วฟื้นนกในตำนานอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราถามถึงความคิดของเขาในเวลานี้เขานั่งอยู่บนหลังนกฟินิกซ์แล้วพยายามบินก้าวข้ามแม่น้ำเห็นไหม บินก้าวข้ามแม่น้ำก็แม่น้ำเนี่ยเปรียบเสมือนอุปสรรคโดยที่เขาไม่ต้องว่ายน้ำเองแต่เขานั่งอยู่บนนกฟินิกซ์แล้วก็บินข้ามผ่าน แม่หมอมองว่าเวลาเนี้ยเขามีอุปสรรคปัญหาอยู่แต่ว่า เขาต้องการที่จะก้าวข้ามผ่านปัญหาอุปสรรคมาหาคุณนะ เพราะว่าเนี่ยมันเป็นเกาะสองฝั่ง เกาะสองฝั่งก็แปลว่าเขาจะก้าวข้ามผ่านขั้นแม่น้ำที่ขั้นกลางเนี่ยค่ะมาหา ยังพวกคุณเพราะว่าคุณกำลังถามถึงเขาอยู่ใช่ไหมคนคนนี้แล้วนกฟีนิกซ์เป็นนกที่ตายแล้วฟื้นเพราะฉะนั้นแม่หมอก็ต้องบอกว่าคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่เคยจบความสัมพันธ์กับคุณมาละ แล้วก็ไม่ได้ติดต่อสื่อสารอะไรกันอีกแต่เขาต้องการติดต่อสื่อสารเพราะนกเป็นสัญลักษณ์ของการสื่อสารได้นกฟีนิกซ์เป็นนกที่ตายแล้วฟื้นเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับว่าเขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์อยากเริ่มความสัมพันธ์นี้ใหม่ อยากกลับมาปรับความเข้าใจอยากกลับมาปรับ อยากกลับมาขอคืนดีกับคุณนะคะโดยที่เขาจะก้าวข้ามผ่านปัญหาของเขาเองซึ่งไม่รู้เหมือนกันอะว่ามันเป็นปัญหาอะไรนะแต่เขาอะบอกว่าเขาอยากจะ กลับมาเคลียร์ใจแล้วก็เริ่มต้นกับคุณนะคะแล้วยังไงต่อ มันมีการสารภาพผิดบาป นะ ถ้าเกิดเขานับถือศาสนา มันมีกางเขนเนาะก็ต้อง ถ้าเกิดเขานับถือทางศาสนาคริสต์ก็ได้ หรืออาจจะเป็นศาสนาที่เขาเคารพก็ได้ มันอาจจะมีการไปสารภาพบาปกับสิ่งที่เขาอาจจะเคยโกหกหลอกลวงคุณ หรือทำร้ายคุณทั้งตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจ หรืออาจจะเป็นการสำนึกผิด หรือเขาอาจจะไปร้องขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขานับถือตามศาสนาของเขาก็ได้นะ มันมีการไปร้องขอว่า อาจจะเป็นในเรื่องที่เขาเคย ทำผิดกับคุณทำอะไรลับหลังคุณโกหกคุณอะไรแบบนี้แล้วมันเป็นเรื่องที่เขาสำนึกแล้ว มันเป็นการสำนึกในขณะที่คุณก็ไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นคนคนนี้ มีความรู้สึกว่า อ้อนวอนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สารภาพสิ่งที่ตัวเองทำไม่ดีกับคุณเอาไว้ ขอปาฏิหาริย์ให้มันเกิดขึ้น และในด้านของตัวของเขาเองก็เหมือนกับว่าอยากจะมีความเพียรพยายามในการที่จะก้าวข้ามปัญหาและอุปสรรคได้ตัวของเขาเอง อาจจะเป็นปัญหาที่เขาสร้างด้วยตัวเองก็ได้นะ จนทำให้คุณกับเขาต้องความสัมพันธ์กระเด็นหลุดออกจากกันอย่างเงี้ย อาจจะเป็นที่ตัวของเขาเอง เขาต้องการก้าวข้ามปัญหาสิ่งเหล่านี้ค่ะ เพื่อที่อยากจะกลับมายังทิศทางของคุณจริงๆนะ มีการมูเตลูร้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเขาด้วยนะคะ เวลาเนี้ยเขาได้แต่นั่งเงียบๆอยู่ในพื้นที่ของตัวเองลำพัง เหมือนกับว่าเป็นคนที่ใช้ชีวิตไปวันๆในลักษณะอย่างนั้นน่ะ ใช้ชีวิตที่มันผ่านไปในวันๆแต่ในการที่เขาใช้ชีวิตหรือเขาทำงาน อันนี้มันเปรียบเสมือนเขาทำงานเห็นไหมคะ หน้าเขาเศร้าเลย เพราะฉะนั้นไอ้การที่เขาอมทุกข์แบบนี้มันเป็นลักษณะของการที่เขา แบก ความรู้สึกผิด แบกความละอายใจ แบกอะไรต่างๆที่เขารู้สึกมากมายเหล่านั้นน่ะที่เขาทำไม่ดีกับคุณน่ะเอาไว้อยู่ในใจเพียงลำพัง คือเหมือนกับว่าพอเวลาเขาอยู่ด้วยตัวเองเพียงลำพังไม่ได้มีใครอยู่รอบข้าง เขาก็จะคิดถึงแต่เรื่องที่เขาเคยทำร้ายคุณนะ แล้วก็มันเป็นทิศทางที่เหมือนกับว่าในขณะที่เขากำลังสำนึกรู้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาไปร้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาไปสารภาพบาปนั้นก็ได้รับรู้แล้วว่า มันเป็นเหมือน justice อะค่ะ มันก็ได้รับรู้แล้วว่าเขาคนนี้กำลังได้รับวาระกรรมที่เขาได้กระทำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เขาก็เหมือนกับว่า เขาก็ยอมรับในผลของการกระทำที่ตัวเองเคยทำผิดทำพลาดไปนะ เพราะว่าความพยายามในฝั่งเขามีคือ เมื่อเขาทำผิดเขาก็จะมีความพยายามที่จะต่อสู้อีกครั้งในการที่จะกลับมายังความสัมพันธ์กับคุณน่ะ แต่ว่ามันเป็นลักษณะที่เหมือนกับสิ่งที่เขาสำนึกผิดสำนึกบาป สิ่งที่เขาไปสารภาพเอาไว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเขารับรู้ว่าเขาสำนึกผิดจริงๆ มันเหมือนกับว่า สิ่งที่เขาโดนกระทำอยู่หรืออุปสรรคที่เขาเจออยู่ในเวลานี้รวมถึงการที่คุณไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์กับเขาแล้วมันเป็นวิบากกรรมที่เขาต้องเจอก็ได้นะ มันก็เลยเหมือนกับว่า เขากำลังใช้กรรมตรงนี้อยู่แล้วมันเป็นลักษณะที่ว่า เขาสำนึกรู้แล้วเป็นลักษณะของการที่รอวาระกรรมนั้นหมดไปอะไรแบบนี้ค่ะ ตอนนี้ ทิศทางของเขานะเวลาที่เขาอยู่กับตัวเองเพียงลำพัง แล้ว เขาอาจจะ เข้านอน อาจจะเป็นความคิดในเวลาที่เขาอยู่ตัวเองเนี่ยเขาคิดอยู่เสมอว่ามันจะมีการสอดส่องเห็นไหมเหมือนเขากำลังสอดส่องไม้ยูนิคอร์นมือถือหอกก็เหมือนกับว่าตั้งใจจะจับแต่ในที่นี้มันเปรียบเสมือนกับว่า เขาก็ได้มีการสอดส่องคุณอยู่นะ ไม่ว่าพวกคุณจะห่างจากความสัมพันธ์กันไปนานเท่าไหร่คนคนนี้มีการติดตามคุณอยู่ห่างๆ แต่ในการติดตามก็เหมือนกับว่าเก็บข้อมูลด้วยเพื่อวาดหวังว่าวันที่เขาพร้อม วันที่เขาหลุดจากปัญหาและอุปสรรคต่างๆของเขา เขาจะได้กลับมายัง คุณได้แต่ในการที่เขากลับมาเนี่ยมันเหมือนกับว่าเขาก็มีข้อมูลข้อมูลก็เปรียบเสมือนหอกในมือนั่นแหละเขาก็มีข้อมูลมีอะไรต่างๆที่เขา ได้จากการสืบส่องเก็บเอาไว้ด้วยมันอาจจะเป็นข้อมูลที่ว่า คุณเป็นข้อมูลที่เขารับรู้ว่าคุณเจ็บปวดกับเขามากแค่ไหนคุณหลุดพ้นจากเขาแล้วหรือยัง คุณมีใครในความสัมพันธ์คนใหม่แล้วไหมอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าเขาตั้งใจว่าเขาจะกลับมายังทิศทางของคุณจริงๆหรืออีกความหมายหนึ่งคือถ้าในอดีตตอนที่อยู่ในความสัมพันธ์กันเขาไม่เคยสนใจเลยว่าคุณชอบอะไรคุณสีอะไรคุณชอบกินอะไรมันเป็นลักษณะของคนที่แอบสอดส่องอะค่ะคืออยากมาง้ออะแต่แอบสอดส่องอะว่าคุณลักษณะนิสัยยังไงคุณชอบอะไรคุณมีสไตล์ยังไงแบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันตามเก็บข้อมูลพวกนี้เพราะว่าเขาตั้งใจว่าถ้าเขาก้าวข้ามผ่านอุปสรรคพวกนี้วิบากกรรมต่างๆที่เขาทำไว้แล้วได้จริงๆเขาจะก้าวข้ามมาหาคุณนั่นเองนะคะเขาอยากรู้จักคุณนั่นแหละ ส่วนคุณเหรอ ในอดีตตอนที่คนคนนี้ อาจจะมีการทิ้งเทหรือตัดจบกันไปแล้วคุณก็อยู่ในทิศทางของคุณนะ <coughs> ขอโทษค่ะคุณกลายเป็นคนที่ เก็บตัวเงียบอยู่ในช่วงเวลาหนึ่งใช่ไหมคะ ไม่อยากสุงสิงกับใครคือมันเป็นลักษณะของคนที่มีความเจ็บปวด มากๆกับการกระทำของเขาที่เขานิ่งเงียบหายไปหรือทำอะไรก็แล้วแต่นะ ในอดีตคุณเคยเจ็บปวดกับเขามากๆถามว่าคนคนนี้เขาจะเห็นไหมเขาจะรับรู้ไหมที่คุณรู้สึกอย่างนี้แม่หมอบอกเลยค่ะว่ามันมีการตามดูอยู่ตลอดเวลาฉะนั้นเขาเห็นเขารู้ความเคลื่อนไหวของคุณอยู่แล้วว่า คุณทุกข์เพราะเขามากเพียงไหนอะไรแบบนี้นะคุณทุกข์เขาก็ทุกข์แต่ว่าเวลาเนี้ยแม่หมอมองว่าตัวคุณเองน่าจะยืนหยัดได้ด้วยตัวเองแล้วอะค่ะ ส่วนอันนี้นะคะเขาบอกว่าเขาได้รับโทษแล้วจริงๆ โทษจากการมันอาจจะเรียกว่าสังคมลงโทษก็ได้นะ คุณเห็นกิโยตินข้างหลังไหมที่มันเป็นผู้หญิงที่เนี่ยเห็นไหมคะนี่ เป็นผู้หญิงที่ถูกห้อยคอนะแขนตึงแขนพาดคออยู่เป็นลักษณะของการถูกประจานบุคคลรอบข้างเปรียบเสมือนสังคมที่ยืนมองกับคนที่ถูกประจานอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นในทิศทางตรงนี้มันก็เหมือนกับว่าเวลาเนี้ยเขาก็ได้รับวิบากกรรมแล้วนะจากการกระทำของเขาเอง เป็นการรับวิบากกรรมจากหนึ่งคุณก็ไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์กับเขาแล้ว สองสังคมรอบข้างประณามเขา หรือว่าเหยียดหยามเขาในทิศทางที่เขาได้กระทำอะไรลงไปก็ได้ การที่จะถูกเหยียดหยามประณามหรือว่าถูกลากมาเนี่ยกลางสี่แยกแบบนี้ได้นะ มันก็มีอยู่ไม่กี่เรื่อง ความสัมพันธ์เป็นการคบซ้อนคบแทรกไหมแล้วถูกจับได้ไหมแล้วถูกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเอามาประณามในที่แจ้งไหมก็เป็นไปได้คุณอาจจะไปจับโป๊แตกเขาได้แล้วเคยมีการทะเลาะเบาะแว้งกันลากเลือกเขาเรียกว่าอะไรลากเรื่องที่ไปจับได้นั้นมาแชร์มาประจานกันอยู่กลางสาธารณะไม่ถึงตัวเขาถึงการกระทำของเขาก็เป็นไปได้ หรืออีกความหมายหนึ่งก็คือ อาจจะเป็นในเรื่องของการที่ทำอะไรผิดกฎหมายก็ได้เหมือนกันทำอะไรสีเทาๆแล้วถูกจับได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วถูกเรียกว่าอะไรถูกจับได้แล้วมันเหมือนกับ มันเป็นที่อับอายของสังคมรอบข้างของคุณและของเขาก็ได้เหมือนกันหรืออีกอย่างหนึ่งอาจจะเป็นลักษณะที่ไม่ใช่เกี่ยวข้องกับกฎหมายก็ได้เป็นความสัมพันธ์แบบทับซ้อนเนี่ยแหละแต่ว่า มันมีฝ่ายคนที่ไปจับเขาได้อะแล้ว อาจจะแชร์เรื่องราวประจานเรื่องราวที่เขาทำอย่างเงี้ยออกมายังโลกภายนอกให้คนอื่นได้รับรู้แล้วเขาเองเขาก็ถูกสังคมแวดล้อมของเขาประณามตัวเขาก็ได้เช่นกันเขาก็บอกว่าเขาก็ได้รับวิบากกรรมนี้แล้วนะสาหัสแล้วนะไม่งั้นน่ะคงจะไม่สำนึกรู้ได้ เพราะว่าถ้าลำพังตัวเขาเองมันมีปัญหาเนี่ยนะมันอยู่แค่คุณแค่เขาหรือแค่มือที่สามหรืออะไรก็แล้วแต่สุดแล้วแต่ว่าเขาจะไปทำปัญหาอะไรก็ตามมันจะจบง่ายกว่าแต่ลักษณะนี้มันคือลักษณะของการที่ถูกลากออกมาประณามข้างนอกเลยนะหรือถูกลากมาประณามยังโลกโซเชียลเลยก็ได้เหมือนกันแล้วสังคมวิพากษ์วิจารณ์เขาอะประมาณแบบเนี้ยเขาถึงได้เกิดการที่สลดและมีการที่ไปสารภาพผิดบาปอย่างนี้ไงคะ <coughs> อันนี้คือทิศทางที่เป็นวิบากที่เขาเจออยู่นะคือเขาอาจจะถูกสังคมประณามจากการกระทำของเขาอะไรแบบนี้ค่ะมาซึ่งมันต้องเป็นสิ่งที่ไม่มีใครยอมรับได้ในสังคมนั้นนะแต่สิ่งหนึ่งที่แม่หมอเห็นคุณหลุดพ้นแล้วจริงๆคือการหลุดพ้นของคุณนี่นะมันเป็นลักษณะเหมือนกับว่า ใจคุณเบาแล้ว ใจคุณไม่ได้ไปผูกใจเจ็บอาฆาตอะไรกับเขา มันเป็นลักษณะของทิศทางต่างคนต่างอยู่ แต่ว่าคุณก็ไม่ได้ติดต่อสื่อสารกับเขานะ อยู่ในลักษณะทิศทางใครทิศทางมัน เคสแบบนี้อาจจะไม่ได้มีการบล็อก ไม่ได้มีการปิดกั้นการสื่อสารกันหรอก แต่เงียบหายไป ไม่คุยไม่อะไรกัน ซึ่งตอนนี้คุณหันไปโฟกัสกับชีวิตของตัวเองละ ถ้าในอดีตคุณเคยเหงาเศร้าสร้อย มันก็เหมือนกับว่าเวลานี้คุณกำลังโฟกัสกับตัวเอง โฟกัสกับสิ่งแวดล้อม หรือว่า คุณอาจจะชอบอยู่กับต้นไม้ ชอบอยู่กับการเลี้ยงสัตว์ไหมอะไรแบบนี้คุณไปโฟกัสกับด้านอื่น ที่เขาค่อนข้างที่จะฮีลใจคุณได้ดีกว่า อะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้คุณมีความสุขในทิศทางของคุณเองละ แต่ตัวของเขาอ่ะเขากลับโทษตัวเองเห็นไหมคะ ในภาพเนี่ยมันเป็นคนที่กำลังเอาแส้ฟาดหลังตัวเองเห็นปะ เลือดอาบเลยที่หลังนะเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นลักษณะของการที่เวลาเนี้ยเขาเหมือนเขาได้รับวิบากกรรมในสิ่งที่เขาเคยทำไม่ดีเอาไว้ นอกจากโดนสังคมประณามแล้วเขายังประณามตัวเขาเองด้วย ที่เอาแส้ฟาดตัวเองอยู่เนี่ย มันเป็นทิศทางที่บอกเขาเจ็บปวดเขาเจ็บปวดมากๆกับการกระทำของเขา แล้วคุณเคยเข้าไปเป็นสิ่งที่ดีที่สุดไปเป็นคนที่เคยช่วยเหลือเขาอะไรต่างๆ แต่เขาก็กลับทำร้ายคุณเวลาเนี้ยคือตื่นรู้จริงๆแหละตื่นรู้ฟ้ากระจ่างเลยอะเพื่อน ว่าเขาทำไม่ดีอะแต่ตอนนี้มันเป็นลักษณะของคนที่เฝ้าโทษตัวเอง เฝ้าโทษตัวเองก้มหน้าก้มตารับกรรม ได้แต่วิงวอนขอให้แต่ละวันมันผ่านพ้นไป อันนี้คือทิศทางของเขานะคะ ที่เขาเจอหันหน้าหาใครก็ไม่เจอ เพราะว่ามันเป็นทิศทางของคนที่ถูกประณามเลยอะ ในโลกในแวดวงของเขาก็ได้เช่นกันนะ มันก็เลยเหมือนกับว่าเขารออดทนให้มันผ่านพ้นไปเพื่อที่หวังว่าอยากจะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคกลับมา ขอ เคลียร์ใจขอคืนดีขออยู่ในความสัมพันธ์กับคุณอีกครั้งอะไรก็เป็นไปได้ เพราะว่า เขาอยากจะ เข้ามาชัดเจนกับคุณน่ะ ถ้าในอดีตคนคนนี้ไม่เคยทำอะไรเพื่อคุณเลยนะ ภาพใบนี้มันเหมือนคล้ายๆ The Wheel of Fortune ค่ะ เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับว่าใดๆก็ตามเนี่ย ถ้าเกิดคนคนนี้เกิดการตื่นรู้นะคะ แล้วก็เกิดการที่ได้รับการชดใช้วิบากกรรมที่เขาทำอะไรไว้แล้ว ถ้ากงล้อแห่งโชคชะตาเกิดขึ้นแปลว่าเขาใช้วิบากกรรมหมด ข้างหลังเนี่ยคือนางฟ้าเป็นเงานางฟ้าอยู่เห็นไหมคะ มันเหมือนกับว่า เอ๊ะ โอกาสที่นางฟ้าจะประทานให้คุณทั้งสองคนได้กลับมาอยู่ในความสัมพันธ์กันใหม่ก็มีโอกาสนะ นั่นหมายถึงว่า สำหรับ ไพ่เล่าเรื่องในวันนี้คุณไม่ได้บล็อกเขาหรอกไม่ได้ปิดกั้นการสื่อสารไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดด้วย แต่ว่า คุณปล่อยเลยอะปล่อยคือเหมือนกับเป็นแนวอโหสิแล้วปล่อยใจเบาอย่างนั้นเลยคุณไม่อยากจะอะไรกับเขาอีก แต่เพราะแล้วคุณไม่คาดหวังแล้วอะว่าเขาจะมาอะไรกับคุณจะกลับมาไหมจะอะไรคุณไม่ได้คาดหวังถึงตรงจุดนั้นแล้ว มันอาจจะเป็นเพียงความคิดถึงเป็นบางช่วงว่า คนที่เคยรักกันในอดีตคนนี้ เวลานี้เขา มีความสุขอยู่ดีไหมอะไรแบบนั้นนะคะ ตอนนี้ตัวเขามีแต่ความเศร้ามีแต่ความเหงานะเพื่อนๆเขานั่งร้องไห้อยู่เพียงลำพังกำภาชนะแน่นเลยเห็นปะ เวลาที่เขาอยู่ตัวคนเดียว โดยเฉพาะเวลากลางคืน เขาแอบร้องไห้ด้วยตัวเองเพียงเบาๆ อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ลงโทษตัวเองกักเก็บตัวเองอยู่ความเศร้าระทม เพราะว่าออกมายังข้างนอกสังคมก็ประณาม อยู่กับใครก็ไม่ได้หันหน้าหาใครก็ไม่เจอ จะกลับมายังทิศทางคุณคุณก็ออกจากความสัมพันธ์ไปแล้วคุณนิ่งไปแล้วอะไรแบบนี้อันนี้คือวิบากกรรมที่ตอนนี้เขากำลังได้รับอยู่จากการกระทำในอดีตที่เขาเคยทำเอาไว้นะคะแล้วเขาก็ทุกข์ระทมถึงขีดสุดแล้วนั่นเองเขาได้แต่วาดหวังว่าสักวันถ้าเขาหลุดพ้นจากวิบากกรรมตรงนี้เขาจะกลับมาหาคุณเขาจะกลับมาขอโทษเขาจะกลับมาเคลียร์ใจกับคุณอีกครั้งเพราะเขายังเชื่ออยู่ว่าถ้าเขากลับมา เขาน่าจะได้อยู่ในความสัมพันธ์กับคุณอีกครั้งหนึ่ง มันเป็นทิศทางของคนที่เคยรักกันมาก่อนในอดีตเคยรู้ใจกันมาก่อนในอดีต เขาน่าจะรู้จักคุณว่าคุณเป็นคนขี้สงสารและเดี๋ยวคุณก็ คงจะให้โอกาสเขาในลักษณะอย่างนั้นมันเป็นความเชื่อในฝั่งของเขาด้วยว่าคุณนั้นน่าจะเป็นคู่ของเขาซึ่ง The Wheel of Fortune ที่ขึ้นมาก็คือมันมีพลังงานคู่กันอยู่เหมือนกันแต่ว่า ก่อนที่จะมารักกันได้มันเหมือนกับมันต้องมีวิบากกรรมที่พวกคุณต้องก้าวข้ามผ่านไปด้วยกันให้ได้ในบทเรียนเรื่องร้ายแรงอะไรต่างๆที่มันเคยกระทำร่วมกันไว้ประมาณอย่างนี้นะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไพ่ทาโร่นิดนึงว่าไพ่ทาโร่จะเล่าเรื่องราวว่ายังไงนะคะ เขาตามคุณแน่ค่ะถ้าเกิดว่าเขาหลุดพ้นจากวิบากต่างๆยังไงก็ไม่พ้นสำรับนกอยู่ดีเห็นไหมนกที่บินนำหน้าไปเปรียบเสมือนกับนกเป็นสัญลักษณ์แห่งการสื่อสารเพราะฉะนั้นแน่นอนค่ะเขาจะวิ่ง ติดตามคุณเขาจะวิ่งกลับมายังทิศทางความสัมพันธ์กับคุณเขาจะไล่ล่าคุณในลักษณะอย่างนั้นคืออยากกลับมาเพื่อเคลียร์ใจเพื่อขอคืนดีเป็นลักษณะทิศทางของคนที่รู้แล้วรับทราบแล้วรับวิบากกรรมหมดแล้วรู้ซึ้งแล้วว่าคุณมีค่ากับเขาแค่ไหนแน่นอนค่ะเขาไม่ปล่อยให้คนที่มีค่าของเขาอ่ะหลุดพ้นไปแน่นอน The High Priestess ต้องบอกว่าเขารู้ซึ้งถึงกะโหลกหัวเขาเลยนะมันเป็นลักษณะที่เหมือนกับว่า ในอดีตเขาไม่เคยให้ความชัดเจนคุณได้เลยอะ อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ได้มีความชัดเจนแน่นอนถ้ามันเป็นแบบนี้ก็น่าจะเป็นในเรื่องของรักซ้อนรักแทรกอะไรอย่างนี้แล้วล่ะ แล้วตอนนี้เขาตื่นรู้แล้วเขารู้แล้วจริงๆกับการที่เขาทำผิดกับคุณอาจจะเพิ่งมาเห็นค่าหรือเพิ่งเห็นจริงๆก็ได้ว่าณวันที่เขาไม่เหลือใครเลยอ่ะเขาถึงได้ระลึกรู้ว่ามันเคยมีคุณอยู่ข้างเขามาตลอดแบบนี้นะคะตอนนี้มันเลยเหมือนกับว่า อุปสรรครอบด้านที่ผ่านมาในชีวิตของเขานะ เจ็ดไม้เท้าอุปสรรครอบด้านจริงๆ เขากำลังพยายามต่อสู้ฝ่าฟันอยู่เพื่อเหมือนกับว่า ให้มันผ่านพ้นไปในแต่ละวัน ถ้านี่คือวิบากที่เขาจะต้องได้รับ มันเป็นทิศทางของคนที่บอกว่า งั้นก็ถาโถมมาเถอะ เขาขอชดใช้ทุกอย่างทั้งหมด ให้มันหมดเลย ให้มันจบสิ้นเลย ให้มันเคลียร์เลย แล้วเขาอะจะได้หลุดพ้นจากตรงนั้น เพื่อเหมือนกับ ได้มาทิศทางของคุณสักที ถ้ามันเป็นวิบากที่เขามีการติดค้างไว้ก็ขอชำระให้มันหมด จะได้กลับมาในทิศทางของคุณให้มันใสสะอาดสักที ไพ่6ไม้เท้าเกิดขึ้น เขาจะหลุดพ้นนะเพื่อน แต่ตอนนี้ยังไม่หลุดพ้น ตอนนี้ยังไม่หลุดพ้น ยังอยู่ในช่วงก้มหน้ารับวิบากกรรมอยู่นะคะ ยังอยู่ในช่วงของการที่ซึมเศร้าก็ได้นะ แล้วก็ให้โทษตัวเองอยู่ในลักษณะแบบนั้น <coughs> เดี๋ยวคนคนนี้เขาจะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคของเขาได้ค่ะ แล้วก็6ไม้เท้าที่เกิดขึ้น เขาจะได้รับชัยชนะ เขาจะหลุดพ้น ช่อมะกอกคือการที่เหมือนกับอยากจะกลับมาสานสัมพันธ์ อยากจะกลับมาเริ่มต้นคืนดีกับคนเก่าๆในความสัมพันธ์ที่หลุดไปแล้ว นั่นก็คือคุณนะคะ เขาอยากจะกลับมา เขาอยากจะเริ่มต้น ชีวิตใหม่ในทุกๆด้านกับคุณ 10 เหรียญที่เกิดขึ้น คนคนนี้อยากจะกลับมาเพื่อเหมือนกับกลับมารับผิดชอบชีวิตคุณก็ได้นะ ถ้าในอดีตพวกคุณเคยอยู่ในความสัมพันธ์กัน คุณเคยลึกซึ้งกันมาก่อนหรืออะไรก็แล้วแต่ มันเหมือนกับเขาอยากจะกลับมาสร้างครอบครัวกับคุณ อยากกลับมามอบความชัดเจนให้ อยากมาสร้างบ้านสร้างฐานะ สร้างครอบครัวแต่งงานมีลูกกันกับคุณ อันนี้คือทิศทางของเขา เขารู้แล้วว่าสิ่งที่เขาทำกับคุณนั้น มันเป็นผิดบาป มันเป็นเรื่องของตาบาปที่มันทำให้คุณเนี่ยต้องเสียใจเพราะการกระทำของเขา อาจจะเป็นเพราะความที่เขาคิดตื้นหรือว่า ความเห็นแก่ตัวหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่ แต่ตอนนี้คือเขาจะไม่ยอมให้คุณเนี่ย ไปจากเขาแน่ๆถ้าเขาได้กลับมานะคะ เนี่ยราชาถือเหรียญมันเป็นทิศทางว่าเดี๋ยวเขาอาจจะต้องผ่านอุปสรรคต่างๆไปให้ได้ และเขาจะต้องตั้งตัวให้ได้อีกครั้งก่อนที่เขาจะกลับมายังทิศทางความสัมพันธ์ของคุณ คนคนนี้เหมือนกับว่าตั้งใจแล้วว่า เวลาเนี้ยก้มหน้าก้มตาทำอะไรไป ให้มันผ่านพ้นไป เพื่อเหมือนกับว่าให้เขาได้ฟื้นคืนตัวอีกครั้ง การงาน การเงิน เพื่อได้กลับมาเริ่มต้นกับคุณ การที่คุณกับเขานั้นได้เลิกลากันไป ได้มีการจบไปแล้วมันเป็น death and rebirth อะค่ะ นั่นหมายถึงว่า มันเป็นการจบไปเพื่อเขาไปรับวาระกรรม ไปชดใช้กรรม ชดใช้วิบากของเขา หรือชดใช้ในทิศทางที่เขาเคยมีความสัมพันธ์ที่มันคาราคาซังอยู่ให้มันหมดไปก็ได้หนี้สินก็ได้เหมือนกันนะ เพื่อเหมือนกับ rebirth rebirth ก็คือการกลับมาเริ่มต้นใหม่ ซึ่งถามว่าเขาจะเริ่มต้นใหม่กับใคร 10 เหรียญลงที่ฝั่งของคุณแน่นอนค่ะ เขาอยากสร้างครอบครัวกับคุณ เขาอยากชัดเจนกับคุณแล้ว และ The Wheel of Fortune ขึ้นในฝั่งของคุณ เขาต้องการที่จะ เริ่มต้นชีวิตครอบครัวใหม่ แล้วก็เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กับคุณอีกครั้ง เริ่มเหมือนเสมือนกับว่าเรานั้นเพิ่งจะรู้จักกันอะไรแบบนี้ค่ะเขาอยากให้คุณลืมทิศทางความเจ็บปวดในอดีตอ่ะมันเป็นลักษณะรักซ้อนจริงๆนะสองไม้เท้าที่เกิดขึ้นคือมันมีทางเลือกมันเป็นรักทางเลือกแสดงว่าในอดีตเขาเอาคุณเข้ามาเป็นความสัมพันธ์ทางเลือกแน่ๆแล้วก็มีความสัมพันธ์เก่าที่อาจจะรอจบอยู่ก็เป็นไปได้เช่นกันค่ะแต่ว่ามันก็นำมาซึ่งความเจ็บปวดให้คุณน่ะเพราะว่าเขาไม่ได้ชัดเจนให้คุณอะไรได้เลยแบบนี้นะคะ ในขณะที่คุณตอนนี้คุณอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วคุณมีกำแพงกับเขาและ The Emperor ที่เกิดขึ้นเป็นคนที่มีอีโก้เป็นคนที่มีกำแพง คุณก็คิดว่าคุณทำดีกับเขาที่สุดแล้วเหมือนกันคุณไม่น่าจะได้รับการกระทำแบบนี้เพราะฉะนั้นเวลานี้คนคนนี้จะเข้าหาคุณยากหน่อยเพราะคุณจะมีกำแพงแต่ถามว่าเขาจะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคได้ไหมย้อนกลับไปดูใบตั้งต้นของเขามันเป็นนกฟีนิกซ์นกฟีนิกซ์ตายแล้วฟื้นเพราะฉะนั้นแม่หมอมองว่าคนนี้ต่อให้เขากลับมายังทิศทางชีวิตของคุณต่อให้คุณปฏิเสธเขายังไงเขาจะเอาชนะใจคุณได้อยู่ดี เพราะมันเป็นทิศทางของคนที่ว่าเขาจะต้องทำให้ได้เขาจะต้องกลับมาในความสัมพันธ์ให้ได้ เพราะนกฟีนิกซ์ตายแล้วฟื้นแล้วก็ The Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตายังไงเดี๋ยวโชคชะตาก็ต้องพัดคนทั้งสองให้กลับมาอยู่ในความสัมพันธ์กันอยู่ดีสำหรับวันนี้นะคะตอนนี้ตัวของเขาอ่ะอยู่ในภาวะที่ยากลำบากค่ะ มันเป็นการใช้กรรมในช่วงเวลานี้นะการเงินก็ไม่ดีสุขภาพก็แย่ลงโทษตัวเองสุขภาพจิตเป็นซึมเศร้าไหมมีโอกาสเป็นไปได้นอนร้องไห้ตอนกลางคืนได้แต่วิงวอนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มันผ่านพ้นไปให้มันผ่านพ้นไปแล้วก้มหน้าก้มตาใช้กรรมอยู่แบบนี้เส้นทางของเขาตอนนี้เขาไม่ได้มีความสุขเลยนะคะแต่มันเป็นทิศทางว่าเขาก้มหน้าใช้กับสิ่งที่เขาเคยทำผิดทำพลาดไว้ละแล้วก็รอวันหน้าฟ้าใหม่ก็คือรอการกลับมาเริ่มต้นใหม่นั่นเองกับคุณอีกครั้งนะคะ Death and Rebirth นะอ่ะค่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไพ่ Oracle นิดนึงว่า Oracle จะสรุปเรื่องราวว่ายังไงนะคะ คุณคือรักแท้ของเขา เขาบอกเลยว่าคุณเป็นรักเดียวและเป็นรักแท้ของเขาจริงๆในอดีตเขาอาจจะเจอคนมาหลากหลายคนก็จริงแต่ว่ามันไม่มีใครเหมือนกับคุณอีกแล้วแสดงว่าในอดีตคุณมอบความรักคุณมอบทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเขามอบการช่วยเหลือมอบการ support ให้เขาหมดเลยแต่เขานั้นอาจจะมีความสัมพันธ์เก่าที่ยังอยู่ในชีวิตอะค่ะมันเลยเหมือนกับว่าชัดเจนให้คุณไม่ได้ทำอะไรเพื่อคุณไม่ได้แบบนี้นะ ตอนนี้เหมือนกับว่าถ้าเกิดเขาหลุดพ้นเขากลับมาอีกครั้งในอดีตเขาไม่เคยมีความยุติธรรมให้กับชีวิตคุณเลย การกลับมาครั้งนี้เขาจะมอบความชัดเจนมอบความยุติธรรมมอบทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณนะเขาขอแค่ให้เขาอะได้กลับมาเท่านั้นเองนะคะ ตัวของเขาตอนนี้มันมีการวิงวอนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่เขาไปร้องขอสิ่งที่เขาไปสารภาพผิดบาปขอให้สิ่งที่เขาเคารพนับถืออยู่นั้นประทานพรให้กับเขาอีกครั้งว่าให้เขาอะผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆในชีวิตที่ได้และขอให้มีปาฏิหาริย์กลับมาในชีวิตของคุณนะทุกครั้งที่เวลาเขามีความเครียดคนคนนี้ เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่าง บางคนอาจจะนึกถึงเวลาที่คุณอยู่ในความสัมพันธ์กัน มีการไปนวดกันไหม บางคนอาจจะนึกถึงช่วงเวลาที่พวกคุณทั้งสองคนอาจจะไปพักผ่อนตามภูเขาตามทะเลอะไรแบบเนี้ย เขานึกถึงช่วงเวลาที่เขานั้นอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณนะ เวลานี้ตัวของเขาอะ เขาบอกเลยว่าชีวิตอะเขาดำเนินไปวันๆ หาเงินไปวันๆ เพื่อที่เหมือนกับว่า ให้เขาพ้นหนี้พ้นสินให้เขาหลุดพ้นจากวิบากกรรมที่มันผูกเขาไว้ในแต่ละวันน่ะ เขาอาจจะเคยเหมือนกับ ทำงานในตำแหน่งสูงๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันมีภาวะในชีวิตที่เขาตกงานหรืออะไรแบบนี้ก็ได้ มันก็เลยเหมือนกับว่าเวลาเนี้ยเขาใช้ชีวิตไปวันๆ ทำงานค้าขายทำงานอะไรที่มันรับจ็อบอย่างเงี้ยคือเหมือนกับให้มันผ่านพ้นไปเพื่อวาดหวังว่า ใช้หมดหลุดพ้นจากความสัมพันธ์เดิมหรืออะไรก็ได้ประมาณนี้ เพื่อที่อยากจะก้าวมายังชีวิตของคุณนั่นเองนะคะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับไพ่เล่าเรื่องวันนี้ ถ้าตรงกับใครก็น้อมรับไป ไม่ตรงไม่สบายใจวางตรงนี้ดูเป็นความบันเทิงนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ